ผมมหาสมุทรแป๊ะมีนบุรีครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนได้
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
แป๊ะมีนบุรีครับ
ออกมาอยู่พี่แป๊ะแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับ
เยอะครับพี่รณชัยยอดเพชรเมสซี่ก็
ก็พวกในค่ายทั้งนั้นเลยช่วยช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ ครับ ยี่สิบครับ
เราสูงเท่าไหร่
น่าจะร้อยเจ็ดสิบสี่ได้
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าเจ็ดห้าแปด
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับรุ่นพี่เนาะทองพูน เคยเจอกันปะ
ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยพี่เข้ามาไหม
ศึกษา
เขาพี่เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
เตะขาต่อยหมัด
อืมแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไม่แลกดีกว่า
อืมคือเสี่ยงเหมือนกันเนาะก็ค่อยๆไปเรื่อยก่อนตามสไตล์เรา
ครับ
อย่างก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหน
ไปรังสิตครับ
รังสิตวันนั้นเจอใคร
เจอเพชรศิลาครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
แพ้เพชรศิลามาวันนั้นไม่ร่างกายไม่ดีหรือว่าไง
ซ้อมน้อยด้วยครับไปไปเหมือนไปแทนครับ
อ๋อไปแทนแล้วก็เลยพลาดเลยวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยสิบสี่ครับ
แล้ววันนี้ต่อยร้อย
สิบห้า
ก็เรื่องน้ำหนักมีปัญหาไหม
ก็พอดีครับร้อยสิบห้า
อ๋อเมื่อกี้สอบแล้วมาสบายแล้ว
ยังยังครับยังไม่สอบเลยครับ
อ๋อแล้วคิดว่ามาเป็นไง
น่าจะ เกินถ้าเกินเกินนิดหน่อยครับ
อืมก็คือเหมือนว่าวิ่งออกกำลังกายนิดนึง
ครับ
ก็มีปัญหาอะไรเนาะ เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ร้อยได้ครับ
ร้อยได้เนาะเราหยุดไปทั้งหมดนี่กี่เดือนตั้งแต่วันนั้น
เดือนหน้าก็ปีหนึ่งแล้วครับ
ครบปีพอดีเลยแต่ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงที่ไปซ้อมอยู่ตอนนี้
ครับ ก็ดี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 เลยครับ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบได้
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เนาะคืออยู่พี่แป๊ะนี่ต้องร่างกายไม่ดีไม่ปล่อยมาแน่นอน
ครับ
ใช่ป่ะอ่ะเรา เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์นี่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์ครับและพี่น้องทั่วประเทศครับช่วยเชียร์ครับวันนี้เต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนนะถึงจะหยุดไปนานแต่ร่างกายสมบูรณ์
ครับ
ไม่มีปัญหาโอเคขอบคุณมากน้องชายครับ